สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับรายการคนของก๋งนะคะใน EP ที่ 2 แล้วนะคะ มีหลายคนที่เรียกร้องเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะมี EP ที่ 2 เมื่อไหร่จะมี EP ที่ 2 ติดตามอยู่นะคะ ติดตามอยู่นะคะ วันนี้นะคะก็ขออนุญาตอากงเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาอัดเป็น EP ที่ 2 ว่าด้วยเรื่องของ ปาฏิหาริย์อะไรบ้างที่เกิดขึ้นกับออยนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออยด้วยนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ ก็มีคนอยากรู้ว่าปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นของอากงและออยเนี่ยเดินทางมาเจอกันได้ยังไง มีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ อย่างแรกเลยอยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เชื่อเรื่องนี้เลย เพราะว่ากลัวมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้คือ มีจริงหรอ มีจริงเหรอวะ เฮ้ย ได้หรือเปล่า คืองงว่าแบบมีจริงหรอ จนกระทั่ง เข้ามหาวิทยาลัยต้องไปอยู่หอคนเดียวนะคะ ก็เลยแบบว่าปีหนึ่งเนี่ยคือแย่มาก เวลาที่เราแบบไปมหาลัยอะค่ะแล้วก็คือเหมือนแบบทุกครั้งที่เราอยู่ที่บ้านเนี่ยคือก็อารมณ์ลูกคุณหนูมากๆก็คือไม่เคยได้ออกไปไหนอะไรกับใครไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนก็คืออยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวนะคะพอวันหนึ่งที่เราต้องไกลบ้านจริงๆก็อยู่มหาวิทยาลัยแล้วมหาวิทยาลัยที่เรียนก็คือมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีมันก็ไกลจากบ้านมากๆเพราะว่าบ้านอยู่มหาชัยกว่าจะไปถึงนั่นก็ประมาณแบบสัก2 ชั่วโมงละกันแบบนี้นะคะก็นั่งรถตู้ไปในขณะเดียวกันคือตอนที่ไปอยู่หอเนี่ยมันก็ต้องอยู่ไปก่อนแบบ3 อาทิตย์แรกอะซึ่งเราไม่ได้กลับบ้านเลยพอหลังจากนั้นรับน้องเสร็จปุ๊บอะก็ยอมรับเลยว่ากระเลวกระลาดมากนะคะก็คือว่าแบบ คือมันมีรับน้องนะคะพอมีรับน้องเสร็จมันก็จะมีรับน้องในแต่ละคณะแต่ละสาขาออกไปทีนี้พอรับน้องของการตลาดปุ๊บเนี่ยในคืนวันนั้นเนี่ยก็จะมีปาร์ตี้กันเกิดขึ้นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเหมือนไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆอะแล้วก็ เหมือนช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เหมือนเราอะหลุดโฟกัสคือด้วยความที่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยก็จะมีแม่ที่คอยเหมือนแบบกวดขันเรานะคะว่าทำการบ้านหรือยังทำอะไรหรือยังอะไรแบบนี้แต่พออยู่ที่นู่นเนี่ยมันไม่มีใครที่มาโฟกัสเรานั่นก็คือเหมือนแบบเรา free time เราฟรีสไตล์เราฟรีทุกอย่างไม่มีใครมาคอยบังคับอะไรเรานะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยแบบปีหนึ่งเนี่ยเป็นปีที่แย่มากๆเนื่องจากว่าเวลาไปเรียนแล้วเนี่ย เรียกว่ากระเลวกระลาดละกันก็มีติด F บ้างอะไรบ้างก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วคือตอนนั้นเนี่ยไม่ได้รู้สึกนึกคิดถึงตัวเองเลยมากไปกว่าคิดถึงว่าเฮ้ย entrance ติดแล้วเนี่ย admission ติดแล้วเนี่ย ว่าเท่แล้วนะแต่ว่า entrance ติดหรือว่า admission ติดเนี่ยแล้วเรียนจบ4 ปีพร้อมเพื่อนอะคือมันเท่กว่าแล้วตอนนั้นคืออยู่ปีหนึ่งแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันอยู่แบบนี้ไม่ได้นะอ่ะแล้วที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะก็คือมีองค์พระพิฆเนศนะคะเป็นพระประจำมหาวิทยาลัยนะคะที่ทุกคนเนี่ยจะต้องไปกราบไหว้นะคะแล้วเราก็ชอบพระพิฆเนศอยู่แล้วนะคะดังนั้นพี่ก็ปั่นจักรยานไปจ้าไปไหว้องค์พ่อนะคะก็ขอพรเลยจ้าพ่อจ้าช่วยหนูหน่อยนะหนูเรียนจบ4 ปีพร้อมเพื่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าหนูจบ4 ปีพร้อมเพื่อนเนี่ยหนูจะไม่ไปปาร์ตี้กับเพื่อนอีกเลยจนกว่าจะถึงปี 4ซึ่งตอนนั้นเนี่ยขึ้นปี 2นั่นแปลว่าปี 2 3 4ดิฉันจะไม่ไปร้านเหล้าจะไม่ไปปาร์ตี้กับเพื่อนเด็ดขาดเนื่องจากว่าถือสัจจะเอาไว้แล้วก็กลัวที่จะแบบเรียนจบไม่พร้อมเพื่อนกลัวป๊ากับม้าเสียใจอะไรประมาณนี้หลังจากนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ออยเข้ามาสู่วงการการปฏิบัติธรรม ซึ่งจะมีเพื่อนคนหนึ่งนะคะขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดนึงละกันชื่อแชมป์นะคะคือเขาเองเนี่ยก็มีอะไรที่เหมือนกับเรานะคะแล้วก็ค่อนข้างเก่งพอสมควรก็คือเขามีเฮ่งเจียนะคะแล้วก็เขาเองก็เห็นอะไรในตัวเราค่อนข้างมากในขณะที่เราเองยังไม่เห็นตัวเองเลยนะคะเราก็คุยกับเขาคุยไปคุยมาเฮ้ยมันจริงหรือเปล่ามันจริงหรือเปล่ามันก็มีความเอะในใจว่าแบบมีจริงเหรอวะมีจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็กลัวหนังสือสวดมนต์มากอันนี้เป็นเรื่องที่โคตรตลกทุกคนว่าแบบทำไมถึงกลัวหนังสือสวดมนต์เพราะว่าเหมือนในหนังสือสวดมนต์มันจะมีแบบใครทำอะไรแบบโกหกพ่อแม่จะตกนรกหรืออะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะคือมันกลายเป็นคนกลัวแบบไม่กล้าที่จะเข้าไปดูไม่กล้าที่จะเข้าไปอ่านเพราะว่ากลัวว่าเราทำผิดอะไรไปบ้างอะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็เข้าสู่วงการที่โอเคเขาบอกว่าสวดมนต์เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆเราก็เลยลองดูว่าเขาบอกว่าใครทำใครได้สวดมนต์แล้วทำให้เรามีสติและปัญญาที่มากทำให้เรามีสมาธิอ่ะจุดเริ่มต้นนั้นเริ่มมา จากที่บอกองค์พ่อไว้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไปไหนอีกเลยนะคะสำคัญที่สุดคืออยู่หอทุกคืนจะเริ่มสวดมนต์สวดจากแบบง่ายๆก่อนพาหุงมหาการสวดนี้ทุกวันจนเริ่มสวดแบบยอดพระกันไตรปิฎกสวดชินบัญชรสวดสวดไปเรื่อยๆต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะว่าจุดเริ่มต้นตั้งแต่ปี2นะคะจนถึงทุกวันนี้คือสวดแบบเนี้ยทุกวันเอาแต่ปี2ถึงปี4สวดไม่เคยขาดเลยแม้แต่วันเดียวกลับมาบ้านก็คือต้องขึ้นไปสวดมนต์ที่ห้องพระนะคะก็ต้องสวดบทเนี้ยสวดทุกวันก่อนจะออกไปไหนก็ต้องสวดมนต์ก่อนทุกครั้งนะคะมันก็เลยทำให้เราอะ เหมือนชินกับการสวดมนต์และที่ส่งผลบุญที่เราได้สวดนั้นมันทำให้เราเข้าใจว่าใครทำใครได้นั้นเป็นยังไงนะคะแล้วพอเราเริ่มสวดไป สักพักหนึ่งละกันไม่ถึงปีเลยค่ะต้องบอกว่าไม่ถึงปีด้วยความที่เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนเรามี sixth sense เลยแต่เราคิดว่า เรามีหรือเปล่านะเรามีหรือเปล่านะแต่ว่าลางสังหรณ์ของเราค่อนข้างที่จะแม่นมากๆเหมือนเราอะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าก่อนคนอื่นรู้ว่าคนคนนี้จะเจออะไรแต่เราก็คิดว่าแบบ มันไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงแต่พอเวลาที่มันเกิดขึ้นจริงมันจะคิดว่าแบบเฮ้ยทำไม เรื่องนี้เหมือนเราเห็นมาก่อนก็อารมณ์เหมือนเดจาวูแต่มันก็ไม่ใช่ไม่เชิงแบบนั้นนะคะแล้วก็พอเราสวดมนต์มาเรื่อยๆเนี่ย มันก็ทำให้เราอะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้เหมือนฉันเห็นผีหรือเปล่า คือตาเนี่ยมองไม่เห็นนะแต่คือว่ารู้สึกว่าเหมือนตรงนี้ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะเราไม่ควรอยู่ตรงนี้แล้วนะเราควรจะไปเข้าใจปะคือเราก็แบบ กลัวต่อให้สวดมนต์ยังไงก็คือกลัวก็คือกลัวผีนั่นแหละเอาจริงมันไม่ได้แปลว่าการที่เรามีแบบนี้แล้วมันจะกลัวผีไม่ได้สิ่งหนึ่งที่เราบอกเลยนะว่าเราขอไม่มีตาทิพย์ไม่มีหูทิพย์ไม่เอาอะไรเลยได้ไหมคือไม่อยากเห็นเห็นเนี่ยไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดได้ยินคือหลอนมากนะคือเราก็คิดว่าพักก่อนไม่ไหวจริงๆนะคะแล้วก็พอสวดมนต์มาเรื่อยๆเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเรามีองค์มีคนทักเริ่มทักว่าเรามีองค์นะก็มีทั้งแบบมีคนมาทักว่าเนี่ยเตรียมรอรับแบบองค์พระแม่อุมานะอะไรแบบนี้นะคะก็เลยทำให้รู้สึกว่ามีจริงเหรอวะเฮ้ยคือจะมาอยู่กับเราได้ยังไงนะคะแล้วก็จนพ่อกับแม่เนี่ยก็แบบ อย่างงมงายหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะคือเขาแค่พูดแค่นี้ว่าแบบอย่างงมงายอะไรประมาณนี้แต่เราก็รู้สึกว่า ก็คืออย่างงมงายอย่างหมกมุ่นแล้วกันก็กลัวว่าจะงมงายเหมือนกันพอไปไปมาๆนะคะมันเหมือนกับยิ่งเราอะค่ะ สื่อจิตหมายถึงว่าจิตเรานิ่งแค่ไหนนะคะมันยิ่งทำให้เราอะ เหมือนสัมผัสกับสิ่งแบบนี้ได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนทำให้เราอะจิตแข็งนะคะจนมีปีนึงนะคะตอนนั้นเนี่ยอยู่ปี3นะคะอยู่ปี3คือขึ้นกำลังขึ้นปี3แล้วกันก็เหมือนพยายามหาว่า เฮ้ยทำไมเราอยากไปศาลเจ้านาจา ซึ่งก่อนหน้านี้คือนอกจากจะมีคนทักว่ามีองค์พระแม่อุมาแล้วอะคือพ่อแม่เราเนี่ยก็อยากให้เรารู้ไปเลยว่าเรามีองค์จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบไปหาอาจารย์ของพี่ชายเรานะคะพอไปหาอาจารย์ของพี่ชายเราเนี่ยก็ถามไปว่าอาจารย์เนี่ยลูกเราเนี่ยมีองค์จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ก็ตอบกลับมาเลยว่ามีจริง คือเป็นเด็กผู้ชายที่อยู่ในร่างผู้หญิง ก็คือนาจานะคะเขาก็บอกว่าเราเนี่ยมีนาจาก็ลองดูสิว่าชีวิตนาจาเป็นแบบไหน ชีวิตเองอะเหมือนนาจาไหมนะคะตั้งแต่ตอนนั้นมาเราก็เริ่มศึกษาเรื่องนาจาว่าชีวิตเรากับนาจาเนี่ยเหมือนกันไหมวะประมาณนี้อ่ะพอถึงจุดนั้นใช่ไหมคะเราก็เลยแบบ คิดอีกว่าศาลเจ้านาจาเนี่ยมีที่ไหนบ้าง มีที่ไหนบ้าง มีที่ไหนบ้าง ก็ไปอาศาลเจ้านาจาอ่างศิลาก็ไปแล้วเอาไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ มีศาลเจ้านาจาที่สมุทรสงครามมีแม่กลองนะคะ ติดกับริมน้ำเลย ก็เข้าไปก็ไปไหว้ปกติ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากก็คือเหมือนขอพรปกติเนาะเข้าไปศาลเจ้านาจาที่เป็นแบบอาร์มเล็กๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไรจนแบบไปเปิดเจออันนึงคือดูใน YouTube นะคะก็เป็นแบบศาลเจ้านาจาหาดใหญ่อุ้ยยิ่งใหญ่มากเลยอะทำไมฉันอยากไปที่นี่ ซึ่งตอนนั้นนะห้อยนาจา คนที่ให้มาก็คืออากูเรานะคะก็คือน้าชายเราบอกว่าเออเนี่ยกูให้เอาไปห้อยสิก็ไปห้อย เราก็ห้อยอันนั้นมาตลอดเลย จนแบบว่า มีโอกาสได้คุยกับอาจารย์นิเวศถาวรหรือว่าเราเรียกเขาว่าป๊านะคะก่อนหน้านั้นเนี่ยคือเราทักไปหาเขาก็พยายามตาม Facebook เขาว่าฉันจะสามารถติดต่อกับอาจารย์คนนี้ได้ที่ไหนบ้าง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่มหาวิทยาลัยเราไม่สามารถที่จะข้ามน้ำข้ามทะเลหรือจะบอกพ่อแม่ยังไงว่าฉันอยากไปที่นี่มาก เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่เราจะเป็นห่วงไหมหรืออะไรแบบนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วอะค่ะ เราก็วันนั้นก็โชคดีมากคือเราก็ไป search เจอว่าแบบเอ้ยอาจารย์นิเวศถาวรเราก็ทักไปสวัสดีค่ะอาจารย์คือหนูเนี่ยอยากไปแบบศาลเจ้ามากๆเลยนะคะ คือมีคนทักว่าหนูเนี่ยมีนาจา อาจารย์ช่วยดูให้หนูหน่อยได้ไหมคะว่าหนูมีจริงหรือไม่จริงหนูไม่อยากงมงายอะไรแบบนี้ เขาก็เลยบอกว่าป๊าก็บอกว่าอางั้นถ่ายรูปตอนนี้มาหน่อย ถอดแว่นนะแล้วก็เปิดหน้าผากด้วย แป๊บเดียวเองค่ะ พอส่งให้ปุ๊บเขาก็บอกเลยว่า เชิญมาทรงเจ้าที่ศาลเจ้านาจาหน่อยได้ไหมเชิญมาลงพระที่นี่ได้ไหมเราก็แบบว่าโหลงพระเลยเหรอคะเขาบอกว่าเรามีจริงเราก็ข้างในของเราเนี่ยมาเต็มด้วย หมายความว่าเหมือนมาเต็มแล้วอะข้างในเราคืออากงอะคืออยู่กับเราเต็มๆอะเข้าใจไหมคะแต่เราแค่ยังสื่อกับท่านไม่ได้ แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าอากงเนี่ยอยากให้เราทำอะไรให้นะคะ ตอนนั้นเนี่ยคือป๊าก็เชิญเราเชิญมาประมาณ 2-3 ปีอะเราไม่เคยได้ไปเลย ด้วยความที่เรียนมหาวิทยาลัยเนาะเขาบอกว่าเรามีนาจาเขาบอกว่าอยากให้เรามาทรงพระที่นี่ เราก็เลยบอกว่าถ้าหนูไปทรงพระเนี่ยหนูไม่เอาหรอกทรงเจ้าเดี๋ยวคนอื่นหาว่าหนูเป็นบ้า คือแบบจะมีใครเชื่อเราบ้างพ่อแม่เราจะเชื่อหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ คนอื่นที่มองเราล่ะจะรู้หรือเปล่าว่าแบบมีจริงหรือไม่จริงขนาดตัวเราเองเรายังไม่เชื่อเลย จนกว่าถ้าเกิดว่ามันเจอกับตัวเองอะเราถึงจะเชื่อ จนวันหนึ่งนะคะที่เรามีโอกาสที่จะได้ไปศาลเจ้านาจาหาดใหญ่ทำไงก็ได้ให้ได้ไปนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะทำงานอยู่ที่กรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่ง ในปีที่1นี่แหละ ก็บอกผอ.ว่าผอ.เรามีไปตรวจงานที่หาดใหญ่บ้างไหมที่สงขลาบ้างไหมหนูขอไปด้วยได้ไหม คือถ้าเกิดไปเนี่ยหนูขอไปแวะที่นี่หน่อยได้ไหมคือหนูอยากไปมากๆเลยผอ.ก็บอกว่าโอเคได้ผมมีไปตรวจงานงั้นก็เดี๋ยวไปกับผมละกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ไปมีโอกาสได้ไปแล้ววันนั้นเนี่ยก็ไปตั้งแต่เช้าเลยโอ้โหแต่ว่าปาฏิหาริย์ครั้งแรกที่เข้าไปคือเราไปศาลเจ้านาจาทุกที่เราไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากคือแค่รู้สึกแค่ว่าแน่นหน้าอกเฉยๆแต่ไม่ได้มีอาการอะไรแปลกๆแต่พอวันนั้นเนี่ยที่เข้าไปศาลเจ้านาจาหาดใหญ่จริงๆแค่เหมือนเดินเข้าไปอะน้ำตาจะไหลแหละอันที่หนึ่งอันที่สองคือเดินเข้าไปในศาลเจ้าปุ๊บหายใจไม่ออกจะอ้วกเราก็เริ่มรู้สึกแล้วเฮ้ยเป็นไรวะก็เลยเดินถอยกลับมาใหม่ถอยออกไปข้างหน้าศาลเจ้ายกมือไหว้ก่อนหนึ่งทีก็ไม่รู้ว่า เป็นไรวะ อะตอนนั้นก็คือยังไม่เจอป้าเนาะก็เดินเข้าไปอะก็ไปป่ายธูปนู่นนี่นั่นนะคะก็ไปป่ายธูปบอกที่กงฟ้าดินบอกองค์เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็บอกอาจารย์ตัวเองนะคะก็ไหว้อากงนาจาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ได้เจอกับอาจารย์นิเวศ อาจารย์เนี่ยก็น่ารักมากๆนะคะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเขาก็ให้เกียรติเรานะคะโดยการที่ให้ลูกสาวเขาเนี่ยเป็นคนมาสื่อกับเราโดยตรงว่าจริงๆแล้วข้างในเราเนี่ยเขาต้องการอะไรนะคะซึ่ง ลูกสาวเนี่ยก็ได้คุยกับเราเป็นการส่วนตัวว่าอยากถามอะไรนะคะเราก็เลยถามไปว่าพี่คะคือหนูเนี่ยอยากรู้ว่าทำไมหนูถึงอยากมาศาลเจ้านาจาหาดใหญ่เขาก็เลยมามองมาที่ของเราว่าเราห้อยนาจาอยู่เขาก็เลยบอกว่าลองมองขึ้นไปบนเขาสิที่นั่นว่านาจาที่อยู่บนเขาเนี่ยกับที่เราห้อยเนี่ยองค์เดียวกันไหม เขาก็บอกว่าองค์ที่เราห้อยเนี่ยเป็นนาจารุ่นที่ศาลเจ้านาจาเป็นคนทำนะคะแต่ว่าอากูเราบอกว่าเอามาจากมาเลซึ่งแปลว่าคนมาเลนับถืออาจารย์นิเวศมากๆแปลว่าต้องมีคนที่มาบูชาที่เนี่ยเอาไปที่มาเลแล้วน้าชายเราอ่ะจะต้องไปทำงานที่มาเลไปดูเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องรถยนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะมีแบบคนให้มาเขาก็เลยเอามาบูชาแล้วเขาก็ให้เรานะคะหลังจากนั้นเนี่ย ลูกสาวของอาจารย์เนี่ยก็ถามต่อว่าเกิดวันอะไรปีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยถามไปว่าที่อากงเนี่ยอยากให้เรามาที่เนี่ยเพราะอะไรนะคะอยากให้เราทรงเจ้าหรอหรือยังไงเขาก็เลยบอกว่า1ปีเนี่ยท่านขอเรา10วันได้ไหมกับการที่ท่านขอใช้ร่างเราในการลงมาทำงานทำงานคืออะไรคะทำงานคือลงมาโปรดลูกศิษย์ลงมาช่วยเหลือลูกศิษย์แค่10วันได้ไหมกินเจถวายท่านหน่อยได้ไหมถ้าทำได้เขาขอแค่10วันและหลังจากนั้นคือเขาจะไม่ยุ่งกับชีวิตความเป็นอยู่ของเราเลยคือเขาอยู่กับเราจริงแต่ว่าเขาจะไม่มาทรงอะไรมั่วๆแบบนี้นะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นปุ๊บ เราก็ต้องคิดว่า จะให้สัจจะกับอากงว่าอะไรดีถ้าอากงขอ คือเราเลือกท่านไม่ได้อะแต่ท่านเลือกเราแล้วอะเราก็ต้องบอกว่าโอเคด้วยสัจจะวาจาของหนูอากงขอแค่นี้หนูทำให้ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหนูจะมาทรงเจ้าที่นี่ทุกปีโดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆไม่ว่าอุปสรรคอะไรจะเกิดขึ้นหนูก็จะมาทำหน้าที่ที่นี่ตามในสิ่งที่อากงต้องการอันนี้ก็เป็นสัจจะที่ให้กับอากงไว้นะคะปาฏิหาริย์แรกที่เกิดก็คือ ในวันนั้น อาจารย์กับลูกอาจารย์ก็ถามว่าเย็นวันนี้เนี่ยมาที่อาร์มอีกรอบได้ไหมเราก็บอกว่าได้มีชุดขาวกางเกงขาวไหมมีค่ะเขาก็เลยบอกว่างั้นมาที่ศาลเจ้าหน่อยเพราะว่าเหมือนแบบจะเชิญพระให้นะคะจะลองเชิญพระว่าพระเนี่ยจะมาไหมก็คืออากงเนี่ยจะมาไหมนะคะก็พอถึงตอนกลางคืนเราก็ไปก็ถอดทุกอย่างออกหมดเลยนะคะแล้วก็ไปนั่งแล้วก็มีคนมาตีกลองแบบเยอะมากตีกลองแบบตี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 แล้วก็โอ้โหเยอะไปหมดแล้วก็แบบตอนตีกลองก็คือง่ายๆคือแบบว่า ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเหมือนทุกอย่างจะระเบิดออกมาหมดเลยคือทำยังไงดีวะแล้วเราก็เก่งเก่งเก่งทุกอย่างจนมันก็เหมือนแบบคือเราเก่งอ่ะคืออยากจะบอกทุกคนเลยนะว่าถ้ายิ่งเก่งจะยิ่งปวดเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะมาใช้ร่างเราได้อย่างเต็มที่คือถ้าเกิดจะเอาจริงๆคือเราต้องปล่อยปล่อยไปเลยก็คือคำพูดที่บอกว่ากายเป็นศิษย์ จิตเป็นอาจารย์นั่นแหละค่ะคือเขาแค่มาใช้ร่างกายของเราแต่ครอบงำเราด้วยจิตแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคือเราอะยังไม่รู้เพราะเราไม่ใช่ร่างทรงเราก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไงบ้างนะคะแต่ว่าเขาแค่ลองแบบลองเหมือนเชิญพระดูว่าพระจะมาไหมพระจะมาเต็มไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าร่างกายเรากับองค์เนี่ยก็ยังไม่ได้ประสานเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะคือท่านมาแล้วท่านก็หลุดนะคะแต่พอไปถึงแล้วเนี่ยปาฏิหาริย์แรกที่เกิดขึ้นนะคะอาจารย์นิเวศก็บอกว่า เอาชุดของเขามานะคะให้เอาชุดของเขามา ตอนนั้นก็ยืนงงๆนิดนึงว่าเอามาทำอะไรนะใส่เขาบอกให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยใส่ชุดเขาเนี่ยให้กับออยหน่อย เอามาใส่ให้อาหมวยหน่อย เราก็ตกใจนิดนึงว่าโหชุดที่เขาทรงมานานเป็น10 ปีอะ แต่ทำไมเราได้ใส่ซึ่งชุดแบบเนี้ยเขาไม่ให้ผู้หญิงใส่ คือเป็นชุดที่ไม่ใช่ชุดของเราอะแล้วเราจะใส่ได้ยังไงถ้าบารมีไม่ถึงจริงๆเราจะได้ใส่ชุดนี้ไหม เราก็เลยคิดมาตลอดว่าที่เขาเชิญเรามาทรงเจ้าเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะ จนวันนั้นได้ใส่นอกจากได้ใส่ชุดเขาแล้วนะคะใส่แบบเต็มยศเลย แล้วท่านก็มากำกับเองด้วยว่าต้องถ่ายรูปท่าไหนยังไงแบบไหนให้ลูกถ่ายให้ทุกอย่างเอาบัลลังก์ที่เขานั่งบัญชาการเนี่ยเอาลงมาด้วยแล้วก็ให้ออยเนี่ยนั่งในนั้น พัดทุกอันอุปกรณ์ทุกอย่างที่ท่านจะต้องใช้ เราได้จับหมดทุกอย่างที่เป็นของเขาไม่ว่าจะเป็นห่วงเป็นหอกเป็นพัดเป็นบัลลังก์เป็นชุดทั้งหมดของอาจารย์นิเวศเราได้ใส่มาหมดแล้วนั่นคือปาฏิหาริย์แรกที่อยากจะบอกว่าเราถามอาจารย์กลับไปว่าป๊าทำไมป๊าถึงให้หนูใส่ล่ะเขาหันมาพูดกับเราแค่ประโยคเดียวว่า แล้วถ้าบารมีไม่ถึงอ่ะจะใส่ได้ไหม ถ้าเขาไม่รู้หรือสัมผัสอะไรข้างในเราไม่ได้ เขาจะยอมให้เราใส่ไหมคือข้างในเนี่ยเขามาเต็มแล้วแต่เราเองเนี่ยพอมาเป็นร่างทรงเนี่ยอาจจะต้องเรียนรู้อะไรไปก่อนว่าต้องทำยังไงทำอะไรบ้างนะคะแบบนี้คือปาฏิหาริย์ที่หนึ่งปาฏิหาริย์ที่สองเราก็คิดมาตลอดว่าอากงถ้าอยู่กับอาหมวยจริงๆเนี่ย ไหนลองแบบ หาปาฏิหาริย์ให้หนูเห็นหน่อยได้ไหมซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอกลับจากหาดใหญ่มาเนี่ยเรามีทำค่ายนะคะเป็นค่ายเยาวชนมัคคุเทศก์คนรักทะเลทำทั้งหมดแบบ12ค่ายอ่ะง่ายๆแล้วเด็กเป็นร้อยคนเราก็ต้องคุมแบบคุมงานทุกอย่างเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนครูใหญ่อะในโรงเรียนอะแต่ว่าเราต้องพาเด็กไปทำค่ายค่ายหนึ่งครั้งละ100คนเราต้องควบคุมคน100คนได้ไป3 วัน 2 คืนอะไรแบบนี้ก็คือเหมือนเป็นครูใหญ่ที่คอยตรวจเช็คทุกอย่างแล้วก็เป็นคนวางแผนการทำงานทั้งหมดคือทุกอย่างเราเป็นคน control ทั้งหมดซึ่งอากงนาจาซาไทจื้อเนี่ยเป็นคนที่ เป็นอากงเป็นเทพที่วางแผนเก่งมากเนื่องจากว่าเขาเป็นนักรบสวรรค์นะคะเป็นแม่ทัพหนึ่งในแม่ทัพที่เก่งมากๆท่านเองจะสอนบอกว่าถ้าเราเนี่ยเป็นแม่ทัพเราคือทหารเราคือแม่ทัพถ้าหากว่าเราไม่สามารถนำทัพของเราเนี่ยไปสู้ศึกได้ถ้าเราไม่วางแผนก่อนเราจะรู้ไหมว่า ขุนพลที่เรานำไปเนี่ยจะมีชีวิตรอดกลับมากี่คน นั่นแปลว่าจะทำอะไรก็ตามแต่เราต้องรู้จักการวางแผน มันก็ทำให้เรารู้ว่าเรารู้สึกว่าเราเหมือนท่านจริงไหมตอนที่ทำงานทุกงานเราจะวางแผนงานทุกอย่าง ท่านบอกว่าใช้สติและปัญญาให้มากแล้วก็นึกถึงคำพูดท่านให้มากๆ มีความอดทนให้มาก แล้วจะผ่านทุกอย่างไปได้ณตอนนั้นที่ทำค่ายก็เกิดอุปสรรคมากมายที่เกิดขึ้น ช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝนที่ฝนตกลงมาแล้วมันต้องมี walk rally ให้กับเด็กๆ ฝนตกหนักมาก เราต้องคิดว่า แล้วถ้าฝนตกแบบนี้กิจกรรมที่เราตั้งไว้ เราจะเอาอะไรมาทดแทนได้บ้าง เด็กๆจะไม่ได้ walk rally แล้วเวลาที่เขาไปคุยกันเนี่ยทำไมแบบค่ายนี้ได้ walk rally ทำไมค่ายนี้ไม่ได้ walk rally เพราะติดฝน เราเนี่ยก็เลยออกไปข้างนอก จุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง เราก็เลยพูดว่าอากงอาหมวยขอพรนะ วันนี้อาหมวยมาทำงาน ถ้าหากว่าอากงเนี่ยอยู่กับหมวยจริงๆนะถ้าอยู่กับหมวยจริง ๆ ขอให้ปาฏิหาริย์อากงบังเกิดหน่อยได้ไหมให้ฝนหยุดตกและหนูสามารถพาเด็กๆเนี่ย walk rally ได้ ทุกคนเชื่อไหมว่าฟ้าครึ้มมากแบบว่าฟ้าร้องฟ้าผ่าตอนนั้นอะหนักมาก คือไม่มีโอกาสที่จะให้เด็กกลุ่มนั้นออกมา walk rally ได้เลย จนออกไปปักธูป16 ดอกปุ๊บสักพักหนึ่งฝนหยุด แต่รอบๆเนี่ยคือปกคลุมด้วยฟ้าที่มืดสนิท แต่มีแค่ตรงรีสอร์ทที่เราไปทำมีแค่แสงสว่างแค่ตรงนั้น เลยบอกว่าอากงเนี่ยถ้าเกิดว่าฝนหยุดตกนะกลับไปอาหมวยจะกินเจถวาย3 วัน แต่ขอให้แบบว่าทำกิจกรรมเสร็จก่อนนะฝนถึงตกได้ นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าแบบทุกครั้งเราจะทำงานอะไร เราจะต้องไปที่ไหนแล้วฝนจะตก เราจะสามารถขอปาฏิหาริย์จากท่านได้เสมอคือ ทำให้ฝนหยุดตกเนี่ยเป็นอะไรที่ มันก็ไม่ได้ง่ายอะนะถ้าจิตเราไม่ถึงจริงๆหรือถ้าเราไม่ได้มีความเชื่อหรือศรัทธาจริงๆอะเราก็อาจจะพรนั้นอาจจะไม่ได้สำเร็จผลสัมฤทธิ์ผลอย่างที่ใจเราต้องการนะคะสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยมีปาฏิหาริย์อะไรอีกนะคะปาฏิหาริย์หลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคืออากงทำให้เห็นหน่อยได้ไหมว่าทำไมแบบหนูถึงต้องมาอยู่แบบนี้ เพราะอะไรท่านจะไม่ได้มาสื่อกับเราได้โดยตรงในช่วงแรก ๆ จริง ๆ แล้ว ต้องบอกว่า ทรงเจ้าเนี่ยว่าทรงไม่เป็นนะคือพูดตรงๆเลยว่าทรงไม่เป็น เราก็ต้องมานั่งฟังอีกว่า เอ๊ะฝึกพระคืออะไรวะ เข้าใจปะ พอย้อนมาเรื่องของการฝึกพระ เราก็มานั่งคิดแล้วว่าฝึกพระคืออะไร ต้องบอกว่าอากงอะไม่เหมือนองค์อื่นเลยอากงที่อยู่กับเราจริงๆอะไม่เหมือนองค์อื่นจริง ๆ เราไม่รู้หรอกว่าใครสัมผัสได้หรือสัมผัสไม่ได้ แต่สิ่งที่เราสัมผัสได้คือ เรากล้าการันตีได้ว่าเราเป็นหนึ่งองค์ที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ ท่านให้เราใช้สติและปัญญามากๆ เช่น มีคนบอกว่าต้องกินเจก่อนนะ และต้องมาฝึกพระ เราได้แต่ตั้งคำถามให้กับตัวเองว่า แล้วถ้าเรามีองค์จริง ๆ ท่านอยู่กับเราจริง ๆทำไมเราต้องฝึก เพราะอะไรทำไมต้องฝึกอะฝึกให้เหมือนเหรอ หรือยังไง เรามีคำถามนี้อยู่ในใจตลอดเวลาว่า ฉันไม่อยากฝึกอะมันคือการฝืนเพื่อให้คนอื่นแบบเชื่อเราเหรอหรือยังไงอากงเนี่ยก็โดนจิตโดนใจให้เราเนี่ยมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นจนสุดท้ายแล้วแหละมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า ฉันไม่สามารถฝึกได้นะคะฉันไม่สามารถฝึกได้และในทุกๆครั้งเนี่ยแรกๆเนี่ยคือเราก็ยังไม่สามารถปฏิปต่อกับท่านได้หมายความว่าเราไม่สามารถสื่อกับท่านได้ว่าท่านต้องการอะไรนะคะมันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกว่ามันประมาณนี้แน่ๆเลยแต่ว่าเราอยากได้ยินท่านพูดว่า ท่านอยากได้อะไรจากเราท่านอยากให้เราทำอะไรภารกิจอะไรบ้างที่ท่านอยากให้เราทำนะคะตอนนั้นก็คือยังสื่อไม่ได้จริงๆพอมาปีที่เมื่อ2ปีก่อนนะคะเมื่อ2ปีก่อนอากงก็บอกว่าให้เอาอากงนาจาเนี่ยกิมซินแรกของเราเนี่ยไปที่ศาลเจ้านาจาอ่างศิลาชลบุรีซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นช่วงแบบตรุษจีนพอดีนะคะตรุษจีนพอดีเราก็เลยขับรถไปกับเพื่อนแล้วก็ อาจารย์อีกคนหนึ่งก็ไปเราก็เตรียมแบบว่าพานครูเนี่ยไปด้วยก็คือบอกว่ามีดอกบัวกี่ดอกธูปกี่ดอกเทียนกี่เล่มใส่พานไปแล้วก็ยกก็เอาห่วงเอาทุกอย่างเนี่ยไปด้วยหมดเลยแล้วท่านก็บอกว่าให้ไปจุดธูปกลางแจ้ง36ดอกหน้าทีกงฟ้าดินนะคะบอกว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะให้ถือเป็นฤกษ์งามยามดีบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเรียบร้อยว่าหลังจากนี้คือคำสั่งของเบื้องบนก็คือคำสั่งของอากงนาจาซาไทจื้อ ว่า ออยจะมีอาจารย์ได้หนึ่งคนเท่านั้นที่จะสามารถลงมาสอนวิชาได้ท่านจะเป็นองค์เดียวเท่านั้นที่ลงมาบอกทุกอย่างกับเราได้คือให้อากงนาจาซาไทจื้อเป็นองค์ประธานในร่างของเรานะคะก็คือ ท่านจะลงมาสื่อกับเราได้แล้วก็ต่อเมื่อเราเปิดทุกอย่างออกนะคะท่านก็จะลงมาสอนเราได้ง่ายขึ้นนะคะหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ทำให้เราค่อยๆสื่อกับเขาได้ค่อยๆได้ยินเขามากขึ้นมันก็เป็นผลพวงมาจากการที่เราสวดมนต์นั่งสมาธิมาตั้งแต่ปี2จนถึงปัจจุบันนับไปว่าปี2ปี2ปี3ปี4นะคะ1 2 3 4 5ปีที่9แล้วค่ะปีที่9แล้วที่เราอยู่ตรงนี้พอถึงวันหนึ่งนะคะที่เราจะต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะบารมีของท่านก็จะบังเกิดเองโดยปริยายโดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อยากจะบอกว่าการปฏิบัติย่อมนำไปสู่ให้เกิดบารมีเมื่อถึงเวลาของการที่คนที่เป็นร่างหรือคนที่มีองค์จริงๆจะต้องทำงานบารมีจะบังเกิดเองออร่าจะบังเกิดเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเป็นบุญเป็นกุศลที่เราสร้างไว้ก่อนเมื่อถึงเวลาบารมีจะบังเกิดเองอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ อันต่อมานะคะก็คือพอเราเนี่ยสัมผัสได้นะคะเริ่มคุยกับอากงได้ อย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่เราร้องไห้หนักมากๆตอนเด็กๆเนี่ยโดนป๊าตีหรือโดนทำโทษโดนแม่ตีตอนดื้อๆอะไรแบบเนี้ยร้องไห้จนชักเลยคือแบบมือเกร็งแบบชาไปหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร หายใจไม่ทันคือแบบแปลกมากแน่นหน้าอกอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนนี้ไม่รู้ไงว่าร่างทรงเป็นแบบไหนองค์คืออะไรคือไม่ได้แบบสนใจเรื่องนี้แล้วกลัวมากๆนะคะพอโตมาก็เลยรู้ว่าพอมีท่านก็เลยรู้ว่าอ๋อเวลาที่เราโมโหหนักมากๆหนักแบบหนักสุดๆกับร้องไห้หนักมากๆนะคะท่านจะมาคุมเราทันทีหมายความว่าจิตของท่านอ่ะจะสวมเราทันทีโดยที่เราไม่รู้ตัว อันนี้คือเรื่องจริงสำหรับคนที่มีองค์หรือว่ามีองค์ครูบาอาจารย์จริงๆนะคะท่านก็จะเป็นแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะว่า ปาฏิหาริย์หลาย ๆ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีอีกหลายปาฏิหาริย์มาก ตั้งแต่เราสัมผัสกับอากงได้ มีอีกหลายเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟัง แต่ถ้าเกิดอยากจะฟังก็ต้องรอใน EP ต่อต่อไป แต่ EP ที่ 3 เนี่ยถือว่าเป็น EP ที่ทุกคนอยากดูแล้วกันนะคะ จะเป็น EP ที่เราเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปดูว่าตอนอากงจะลงมาจะทรงเจ้าลงแบบไหน ท่านเป็นยังไงนะคะ เวลาที่ลงมาโปรดลูกศิษย์นะคะ ใน EP ที่ 3 นะคะก็จะเอาตอนที่ลงพระเนี่ยมาให้ดู ปีนี้อาจจะเป็นปีที่เราไม่ได้ลงไปหาดใหญ่นะคะ เนื่องจากว่าติดโควิดนะคะ โควิดเนี่ยระบาดหนักมากทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเดินทางไปได้ แต่ว่าออยเองก็มีอาร์มที่เราไปสวดมนต์ไหว้พระในทุกๆคืนนะคะ แล้วก็อากงก็จะลงมาประทับบ้างในเวลาที่จำเป็นนะคะ ประมาณนี้ งั้นก็อยากรู้ว่า EP ต่อไปเนี่ยอากงทรงเจ้าแบบไหนอากงลงมาด้วยวิธีอะไร ลงมาทำอะไรบ้างอากงมีความน่ารักอย่างไรนะคะอากงท่านเก่งแค่ไหนนะคะ รอติดตามชมตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนคอยติดตามนะคะ ยังไงก็ตามแต่ฝากกดแชร์กด Subscribe กดไลค์ให้ออยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
那么大太阳呀。